ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ กุ๊บกิ๊บโพสต์คลิปสงสารผัวชีวิตนอกบ้านกับชีวิตในบ้าน ช่างต่างกันลิบลับโกยยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับที่ติดตามช่อง TikTok @ggกุ๊บกิ๊บ15 ไปได้แบบถล่มทลายอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอล่าสุดที่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นำมาแชร์เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะพร้อมกับแคปชั่น บางทีก็ลืมไปว่าจริงๆ นางเท่อะไรขนาดนั้น ฮ่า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 สงสารผัว ซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอดังกล่าว เป็นการเผยให้เห็นมุม exclusive ของคุณสามีดีกรีพระเอกโกอินเตอร์บี้ทัศภาคในลักษณะเป็นการเปรียบเทียบกันแบบชัดๆว่า สามีเราที่อยู่นอกบ้าน กับสามีเราที่อยู่ในบ้านนั้น มีระดับความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน โดยกุ๊บกิ๊บหยิบเอาภาพถ่ายในตอนที่หนุ่มบี้มีโอกาสได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีระดับอินเตอร์ มา match รวมกับคลิปช็อตที่เจ้าตัวกำลังโพสท่าสวยถ่ายรูปแบบสับๆสำหรับลงโซเชียล ก่อนที่กล้องจะค่อยๆ ขยับมาอีกมุม ซึ่งเผยให้เห็นบี้ทัศภาคกำลังนั่งยองๆ รอเมียถ่ายรูปอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ จนแทบจะไม่เหลือคราบซูเปอร์สตาร์ใหญ่กันเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่คอนเทนต์ดังกล่าว จะถูกอกถูกใจบรรดาแฟนคลับเท่านั้น แต่ทว่าในช่องคอมเมนต์ก็ยังเต็มไปด้วยข้อความแซวหมดคลั่งรักเมียของบี้ทัศภาคที่ชวนให้รู้สึกเอ็นดูเอ็นดูแบบสุดๆอีกด้วยค่ะขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ